สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้านะคะ อายุ 46 ปี ตอนนี้อาชีพนักแสดงอิสระค่ะ ขอคัดก่อนได้ไหมคะ ขอกระจกหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะอ่ะค่ะ
พี่ว่ามันยังเป็นรอยดำๆอ่ะ เห็นไหม เห็นเหมือนพี่เห็นไหม พี่ไม่ค่อยมั่นใจเลยอ่ะ เรามาต่อกันเลยแล้วกัน
เมื่อกี้ดูเหมือนพี่ฟ้าไม่ค่อยมั่นใจเลยนะคะ
ใช่ ไม่ค่อยมั่นใจเลยแอบมีความกังวลว่าตรงบริเวณเนี้ยสังเกตไหมว่ามันจะเป็นปื้นๆดำๆไหมพี่ก็เลยแบบไม่มั่นใจไปนิดหนึ่งพี่อาจเจอปัญหาฝ้ามาต่อเนื่องระยะเวลาประมาณ7ปีเต็มๆเท่ากับอายุลูกชายคนที่2เลยค่ะ ด้วยอาชีพนักแสดงของพี่พี่จะต้องออกกองบางทีก็เจอกับสปอตไลท์บางครั้งก็ออกนอกพื้นที่เจอทั้งแดดทั้งฝุ่นมลภาวะทำให้พี่ต้องเจอกับสภาวะฝ้าเป็นปื้ดตลอดเลยอยากจะมีคาถาเสกวิเศษเอามาลบฝ้าให้หายไป
ไม่มีทาง
มีทาง
ผมเป็นหมอนะ
ผมถึงมาหาหมอไง
นั่นแน่ทุกคนคงคิดว่ามันไม่มีวิธีรักษาใช่ไหมพี่ขอบอกพี่ไปเจอมาแล้วมันชื่อว่า SMAPS เป็นวิธีรักษาที่จะหายได้ตลอดที่จุฬาด็อกเตอร์ค่ะตามพี่มานะเขาบอกว่ามีเคสไปรักษาจริงเป็นหมื่นเคสเลยนะพี่จะรักษาได้หายสักที ที่นี่จะดูแลโดยคุณหมอทุกเคสเลยค่ะคุณหมอจะมีวิธีดูแลฟื้นฟูโดยเฉพาะให้ไม่ทราบวันนี้คุณหมอมีวิธีประเมินการดูแลผิวหน้าอย่างไรให้บ้างคะ
ก็สำหรับเคสของพี่ฟ้านะคะ จะเป็นลักษณะของฝ้าฮอร์โมน การรักษาของเราเนี่ยจะเป็นการรักษาด้วยตัวเทคนิค SMAPS เทคนิค SMAPS เป็นเทคนิคพิเศษของจุฬาด็อกเตอร์โดยเฉพาะเลย จัดการปัญหาฝ้า หลุมสิว และปัญหาผิวแพ้ง่าย การรักษาของ SMAPS เนี่ยจะมี 4 ขั้นตอน ก็จะเป็นการนะคะแก้ปัญหาเดิม limit ตัวขอบเขตของปัญหาใหม่ไม่ให้เพิ่มขึ้นนะคะ rooting ลงลึกถึงรากของปัญหา แล้วก็ barrier สร้างเกราะป้องกันผิว เป็นการใช้ตัวสเต็มเซลล์บริสุทธิ์นะคะ ซ่อมแซมแก้ไขปัญหาผิวถึงภายในค่ะ
SMAPS กับเลเซอร์แล้วก็ผลิตภัณฑ์การรักษาฝ้าตัวอื่นๆมันแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะคุณหมอ
เทคนิค SMAPS นะคะ เราจะใช้สเต็มเซลล์บริสุทธิ์เข้าไปแก้ปัญหาผิว ซึ่งในบางจุดเนี่ยเลเซอร์จะทำได้ไม่ดีเท่า เช่นการใช้เซลล์เข้าไปซ่อมแซมเซลล์ ซึ่งเลเซอร์ทำในจุดนี้ไม่ได้ ที่สำคัญเทคนิค SMAPS เนี่ยจะทำให้ผิวของเราอ่อนเยาว์ขึ้น โดยผิวจะไม่บางลงด้วยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเกิด complication ผลข้างเคียง เช่นเกิดรอยดำหลังทำ มีความปลอดภัยสูงนะคะ ทำน้อย เจ็บน้อย พักฟื้นน้อย แต่ว่าเห็นผลชัดเจนในระยะยาวด้วยค่ะ
สงสัยมานานมากๆเลยว่าทำไมคุณแม่หลังคลอดเนี่ยต้องเจอกับปัญหาฝ้าเรื้อรังจนถึงทุกวันนี้คะ
เพราะว่าหลังคลอดนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเอสโตรเจนค่อนข้างเยอะ พอเอสโตรเจนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมคะ การสร้างเซลล์ผิวหน้าใหม่ แล้วก็การสร้างเม็ดสีเนี่ยจะถูกรบกวน บางรายก็จะสร้างเม็ดสีน้อยลง บางรายสร้างเม็ดสีมากขึ้น ก็จะเกิดเป็นฝ้ากระจุดด่างดำได้ค่ะ
คุณหมอคะแล้วปัญหาที่เจออยู่ตรงนี้มันใช้เวลาที่จะต้องรักษาประมาณเท่าไหร่ได้คะ
ส่วนใหญ่ปัญหาฝ้านะคะ ถ้าเป็นฝ้าชั้นตื้นก็จะรักษาประมาณ 3-4 เดือน แต่ในฝ้าชั้นลึกก็จะรักษาตั้งแต่ 5-6 เดือนขึ้นไป ขึ้นอยู่กับความลึกแล้วก็ความรุนแรงของตัวฝ้าที่เป็นนะคะ
เราต้องพักหน้านานไหมคะหลังจากที่ทำไป
ข้อดีของเทคนิค SMAPS ก็คือว่าเรามีdowntime ที่น้อยค่ะ การพักฟื้นเนี่ยแทบจะไม่กี่ชั่วโมงก็สามารถที่จะใช้หน้าได้ปกติเลยค่ะ
คุณหมอตอบได้เคลียร์มากเลยค่ะหลังจากฟังคุณหมอแล้วรู้สึกสบายใจแล้วมั่นใจ
ค่ะ
พร้อมที่จะไปฟื้นฟูผิวให้สวยให้ปังให้หน้าอ่อนกว่าวัยแล้วค่ะคุณหมอต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะสำหรับคำแนะนำตอบครบทุกคำถามจบ
ค่ะ <laughs> ยินดีมากเลยค่ะ
<laughs> ค่ะตอนนี้ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนแรกก็แอบกังวลใจว่าจะเจ็บหรือเปล่า แต่ไม่เจ็บเลยค่ะ เพราะว่ามีการทายาชาให้ด้วยนะ และสิ่งสำคัญคือประทับใจในตัวคุณหมอมากๆเลย เพราะว่าขนาดทำคุณหมอชวนคุยตลอดเลย ออกมาหน้าเด้งไหมรู้สึกฉ่ำ รู้สึกแบบออร่าขึ้น หลังจากที่เราได้ทำสวยกันแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย รับรองว่าสิ่งที่เราจ่ายไปมันคุ้มกับผลลัพธ์ที่ได้จริงๆค่ะ แล้วตอนนี้ที่จุฬาด็อกเตอร์เขาก็มีผ่อน 0% นานถึง 6 เดือนด้วยนะคะ รับรองว่าคุ้มกับผลลัพธ์ที่ได้แน่นอนค่ะ สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยนะคะ เรามีระบบการผ่อนแบบ HD Pay ผ่อนง่ายสบายกระเป๋า สวยปังจบที่นี่เลยค่ะ
ดูวิดีโอจบแล้วขอกำลังใจให้น้องจิ๊บอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ